มาอีกเรื่องหนึ่งปิดท้ายครับก่อนเราจะไปพักครับเรื่องปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นทุกๆวันนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยกระดับการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ทั้งหมดของภาคเหนือเราครับ สิบเจ็ด จังหวัด นายปิ่นศักดิ์สุรัสวดีอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ ได้ให้ข้อมูลนะครับว่าการยกระดับการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันฝุ่นละอองขนาดจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัดภาคเหนือว่าปีนี้สถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ภาคเหนือรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมาเริ่มเกินค่ามาตรฐานตั้งแต่ต้นปีเลยครับมกราคมจนถึงปัจจุบัน พบค่าสูงสุดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาแม่ฮ่องสอนตามลำดับคุณภาพอากาศอยู่ในระดับส่งผลกระทบต่อสุขภาพจากการรายงานของข้อมูลจิสด้าครับพบสัดส่วนจุดความร้อนสะสม ฮอตสปอตที่คุ้นหูกันนั่นแหละครับร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดเป็นพื้นที่การเกษตรร้อยสิบแปดร้อยละสิบแปดเป็นพื้นที่เมืองร้อยละห้าเป็นพื้นที่ป่าครับ
จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ห่วงใยนะครับประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือมีข้อสั่งการครับให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยกระดับการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ภาคเหนือกำชับทุกหน่วยงานดำเนินการประกอบด้วยยกระดับการทำงานให้เข้มข้นกว่าที่ผ่านมากระชับฉับไวต้องทำให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็วที่สุดครับเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานในพื้นที่ป่าซึ่งอยู่ในการกำกับดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมป่าไม้ให้ใช้อำนาจตามกฎหมายที่มีอยู่พิจารณาปิดการเข้าพื้นที่ที่กำลังเป็นปัญหาและพื้นที่ที่มีความเสี่ยงโดยต้องหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนโดยเฉพาะการให้คำแนะนำในการป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพที่มีการให้บริการห้องปลอดฝุ่นกับประชาชนกลุ่มเสี่ยงโดยประชาชนสามารถติดตามคุณภาพอากาศได้ทางเว็บไซต์ แอร์ โฟร์ ไทย ดอท คอม และแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย นั่นเองครับ